าดนะครับ ยี่สิบเก้านะครับกับยี่สิบครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองกับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า
รอให้กรรมการเตือน
แล้วครับ
หมัดซ้ายครับ
อืมพับในขึ้นกลางครับ
โอ้โห
วิ่งเข้าไปเจอเสียบเอาอาศัยความหนุ่มเลยครับห่างกันเก้าปีครับชวนพี่ทะเลาะเลยครับ ด้านล่างยังมีเจ้าสุริยาสุขประสาทหินพิมายครับ เพื่อ
ดูอึดอัดนิดหน่อยโอ้โหแต่ดูครับ ตบฮุกขวา แม่เริ่มต้นได้คึกคักดีจริง
แท้แก่นแท้อยู่ที่นี่ครับโอ้ยซ้าย
มาเลยครับแข้งซ้ายรุ่นพี่วัยยี่สิบเก้าปีนะครับแอนดี้ยี่สิบปี
แล้วต่อยมวยนี่นิ่งมากครับเด็กคนนี้ ครับออกไปแล้วไม่พลาดเป้านะครับ
โอ้โห
นี่นะครับดูครับ
เหมือนเตะกระสอบที่ค่ายเลยครับลูกนี้ ให้แอนดี้อุซาลูแหยงจนได้เลยครับครับ ใจสู้โอ้โหดึงหลบ แหมเหมือนจะเริ่มมีปัญหาแล้วครับโดนไปเต็มๆ
พยายามจะเสี่ยงหมัดไม่ได้ครับแอนดี้ต้องออกก่อนนะครับ ไปรอเจ้าแผนหนึ่งแม่แกจ้วงกินหมด ซ้ายหน้าขวาหลังโอ้โห
มวยไทยส่วนใหญ่ที่ชอบรอนะครับรอแล้วก็ลองของ โอ้โหแข้งซ้าย ไม่มีถอยจริงๆครับวันนี้ณัฐเกียรติ
อย่างว่าครับชายชาติทหารนะครับร่างกายดีอยู่แล้วอ้าวต่อ ขยับไม่ทันนะครับนี่
มีแข้งสวนเหมือนกันครับโอ้โหลูกนี้ครับซ้ายขึ้นสูง ดีว่าติดการ์ดครับ
ขยับเป็นโด
แต่ก็ถือว่าจิตใจไม่ยอมแพ้นะครับแอนดี้อุซาลูครับอะไรจะเกิดขึ้น แข่งดีหมัดงามนี่ก็ต้องณัฐเกียรติ ยืนเฉยๆก็โดนเลยครับ
ต้องเดินต่อยครับ ไม่ยืนต่อยนี่ไม่ได้ไม่เดินต่อยนี่ไม่ได้ครับไม่ต้องง้างเลยครับ แม่ไม่ต้องไปเล่นฝีมือกับณัฐเกียรติครับ อืมดูครับสาดไปแต่ละดอกซ้ายนี่แม่
ซาลูครับต้องเสี่ยงเลยครับ สำหรับณัฐเกียรติ
โอ้เริ่ม
อืม ด้านขวา โอ้โหก้มหลบได้สวย
แอนดี้ลุยไม่จริงนะครับแม่อาจจะต่อยยากนะครับเข้าใจครับซ้ายกับขวาครับ
เหมือนคลื่นกระทบฝั่ง แหมคิดเมื่อไหร่ก็ถึงตัวก็ยังไม่โดนครับ หลุดโอ้โห ณัฐเกียรติพรานยี่สิบหกครับมวยแข่งโหดจากบุรีรัมย์เอาชนะคะแนนแอนดี้อุซาลูจากเอสโตเนียไปได้